อย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าการพูดความจริงนั้นง่ายดายมากยิ่งนัก ยิ่งเมื่อเทียบกับการพูดเท็จนั้นทำได้ยากยิ่งกว่า เพราะต้องคอยควบคุมให้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนท้าย ให้สอดคล้องตรงกันอยู่โดยตลอด จากนั้นก็ถึงวาระของผู้ถูกจับกุมในข้อหาว่าเป็นคนของอาจารย์จากคำถามที่เจอแบบเดียวกันเพียงไม่นานผู้ให้ถ้อยคำ ก็ต้องจำนนต่อข้อซักถาม และยอมสารภาพผิดว่าถูกว่าจ้างวานให้ทำการนี้ขณะนี้เองเสนาบดีผู้เป็นฝ่ายกล่าวหาได้วิ่งออกไปทันทีสร้างความโกลาหลกันมาก ในที่แห่งนั้นนี่เป็นครั้งแรกที่ฝ่ายผู้กล่าวหาได้เป็นฝ่ายวิ่งหนีไปแทน ที่จะเป็นฝ่ายผู้ถูกเล่าหาจากที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน จึงไม่ได้มีการป้องกัน ที่ระดับกลุ่มเตรียมพร้อมไว้ก่อนทำให้เสนาบดีสามารถหนีหายไปในความมืดได้อย่างง่ายดายคณะวินิจฉัย จึงให้กองทหารที่รับผิดชอบไปติดตามตัวกลับมาในขณะที่คณะวินิจฉัยนี้พาตัวขององค์อาจารย์และผู้ถูกจับกุม ที่ได้สารภาพผิดไปเข้าเฝ้ากษัตริย์ของแคว้นเพื่อรายงานข้อเท็จจริงในเรื่องนี้พระองค์ทรงเรียกให้สมาชิกสภามาเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงกันเวลาผ่านไปสักพักเมื่อสมาชิกมาร่วมกันครบแล้วคณะผู้วินิจฉัย จึงได้เริ่มรายงานอย่างเป็นทางการว่าเรื่อง นี้มีลำดับเรื่องเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน โดยมีผู้ถูกจับกุม ที่ได้สารภาพกล่าวยืนยันต่อการรายงานนี้ด้วยทำให้ในสภาเกิดคำตำหนิว่ากล่าวกันอื้ออึงไปทั่ว โดยส่วนใหญ่เป็นการพูดถึงการที่คนของแคว้นเดียวกันได้วางแผนการห้ำหั่น เอาชีวิตพวกเดียวกันเอง จากนั้นคนเอ่ยขึ้นมาว่าควรมีการดำเนินการอย่างเด็ดขาด เพื่อให้เป็นเยี่ยงอย่างเปรียบเหมือนการผ่าฝีบีบหนองออกถ้าไม่กำจัดออกไปจากร่างกายก็จะเกิดซ้ำได้อีก จึงเสนอว่าถ้าจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตายกับเสนาบดีผู้กล่าวหา และผู้ที่ร่วมวางแผนคนอื่นแต่ก็มีสมาชิกคน อื่นไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงเช่นนี้ในขณะที่สภากำลังถกเถียงกันไปมาอยู่นั้น ในข้างหูของอาจารย์ก็เหมือนมีเสียงที่คุ้นเคยของท่านอาจารย์ใหญ่ท่านก่อนดังขึ้นมาว่าจงให้อภัยอีกฝ่ายนั้น เถิดอย่าจองเวรต่อกันเลยวิธีการเอาชนะที่ยอดเยี่ยมที่สุดคือการเอาชนะใจตนเองลดความโกรธขุ่นข้องหมองใจลงเสียบัดนี้อีกฝ่ายกำลังเดือดร้อนพออยู่แล้วอย่าพยาบาทต่อกันอีกเลยจากเสียงนี้ทำให้อาจารย์ตัดสินใจลุกขึ้นยืนท่ามกลางความสนใจของที่ประชุมอาจารย์ประนมมือพร้อมกล่าวออกมาด้วยเสียงที่หนักแน่นว่าขอโอกาสให้ข้าพเจ้าได้กล่าว บางสิ่งด้วยเถิดหลังจากผู้ที่นั่งเป็นประธานในที่ประชุมกล่าวคำอนุญาตแล้ว อาจารย์จึงกล่าวออกไปว่าแท้จริงเรื่องในครั้งนี้แม้จะมีความรุนแรงถึงขั้นเอาชีวิตกันแต่ข้าพเจ้าก็พอใจแล้วในการไต่สวน ที่ได้พิสูจน์ถึงความเป็นจริงในเรื่องนี้ข้าพเจ้าเองก็ได้พ้นมลทินจากข้อกล่าวหานับว่าเป็นที่พอใจแล้วข้าพเจ้าขอเสนอให้พระราชทานอภัยโทษแก่ผู้กระทำผิดทุกคนขอให้เรื่องนี้ผ่านไปเถิดเพราะอย่างไรก็เป็นผู้สืบในสกุลเดียวกันสิ้นคำกล่าวของอาจารย์ก็มีเสียงโต้ตอบกันไปทั้งสภากษัตริย์แห่งแคว้นจึงสั่งให้อยู่ในความสงบ ก่อน ที่จะตรัสออกมาว่าช่างเป็นสิ่งที่น่ายกย่องทั้งที่เป็นฝ่ายเสียหายถึงชีวิตได้แต่ก็เลือกที่จะไม่เอาความทั้งยังขอพระราชทานให้อภัยโทษอีก หาได้ยากยิ่งนักแต่ในเรื่องนี้ไม่อาจจะสรุปได้ทันทีตัวเราแม้จะเห็นชอบ ด้วยที่จะกระทำเช่นนี้แต่ก็ยังอยากฟังเสียงคัดค้านก่อนที่จะได้ตัดสินใจลงไปฝ่ายมี่ไม่เห็นด้วยบางคนก็เสนอให้งดโทษได้แต่ต้องปลดออกจากทุกตำแหน่งที่ดำรงอยู่พระองค์ทรงหันมาสอบถามอาจารย์จึงทูลตอบกลับไปว่าอย่าทำถึงขนาดปลดออกจากทุกตำแหน่งเลยแค่เพียงย้ายไปสังกัดหน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับกำลังทหารก็ เพียงพอแล้วเพราะรู้สึกเสียดายในความรู้ความสามารถพระองค์ทรงถามความเห็น ในที่ประชุมสมาชิกส่วนใหญ่ ก็เห็นชอบด้วยต่อมาหน่วยกองทหารที่ออกไปจับตัวฝ่ายกล่าวหาก็ได้นำทั้งเสนาบดีผู้กล่าวร้ายอาจารย์และผู้เกี่ยวข้องที่เหลือทั้งหมดซึ่งในตอนนี้ทั้งหมดถูกพัฒนาการอย่างแน่นหนาเข้ามาในสภาจากนั้นกษัตริย์แห่งแคว้นได้เล่าถึงการขออภัยโทษและบทลงโทษที่เหลือเพียงแค่ย้ายตำแหน่งที่เป็นผลมาจากการขอโดยอาจารย์ให้กับพวกเขาเหล่านั้นฟัง จากนั้นก็สั่งให้แก้พันธนาการต่างๆออกเสียแล้ว ให้กระทำการขอขมาลาโทษกับอาจารย์ก่อนที่จะ ปล่อยตัวทุกคนไปศิษย์ทุกคนคงคิดว่าการตอบแทนความไม่ดีด้วยความดีนั้น คงจะจบลงแล้ว ด้วยดีใช่หรือไม่แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงบางครั้งก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปเพราะแทนที่กลุ่มคนเหล่านี้ จะสำนึกผิดกลับกลายเป็นการเปิดโอกาสให้พวกเขามีเวลาหาโอกาสหาช่องทางประทุษร้ายด้วยความรุนแรงยิ่งกว่าเดิมคนไม่ดีบางคนอาจจะสำนึกผิดได้จากการกระทำของตนแต่ก็มีอีกหลายคนที่มองไม่เห็นถึงความดีที่อีกฝ่ายมอบให้เปรียบเทียบได้กับการหว่านเมล็ดพืชลงบนกองไฟนอกจากจะไม่มีโอกาสงอกงามขึ้นมาได้แล้วย่อมมอดไม่ไปไม่มีเหลืออีกด้วย ฉะนั้นจง อย่าทำความดีเพียงเพื่อหวังว่าอีกฝ่ายจะตอบแทน ด้วยความดีกลับมาแต่จงทำความดีด้วยความระมัดระวังไม่ประมาทเหมือนเป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตก็เพียงพอแล้ว หลังจากนั้น7 วันเสนาบดีผู้กล่าวหาอาจารย์ก็ได้นำกำลังทหารออกมาล้อมเมือง โดยบอกจะไม่อนุญาตให้ใครเข้าออกจากเมือง ซึ่งจะทำให้คนส่วนใหญ่อดอาหารได้ โดยมีข้อแม้สองข้อคือขอให้ส่งตัวอาจารย์ไปให้เขาและขอให้อภัยโทษแก่ทหารและผู้เกี่ยวข้องในการนี้ทั้งหมด ส่วนตัวเขาจะยินดียอมย้ายไปอยู่หน่วยงานอื่น ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกำลังทหารอีกกษัตริย์แห่งแคว้นได้เรียกประชุมสภา และ แจ้งว่าเพียงเพราะอาจารย์เป็นผู้มีจิตใจดีมีเมตตาแล้ว ต้องมาสละชีวิตเพียงคนเดียว เพื่อคนหมู่มาก ในกรณีนั้น ไม่สามารถกระทำได้ไม่เช่นนั้นทุกคนจะตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีกันได้อย่างไรทรงตั้งใจ จะให้กองกำลังทหารที่เหลือที่อยู่ในเมืองออกไปต่อสู้กับพวกทหารที่ล้อมเมืองด้านนอก ในตอนนั้นอาจารย์ได้นึกถึงคำสอนของท่านอาจารย์ใหญ่ ท่านก่อนที่กล่าวไว้ว่าคนส่วนใหญ่มักจะแย่งกันเป็นคนแรกสุดเมื่อได้หน้าได้ประโยชน์แม้จะได้เท่าไหร่ ก็ไม่รู้สึกพอและจะอยู่หลังสุด เมื่อต้องเสียสละส่วนตนและพยายามให้เสียน้อยที่สุด เปรียบ ได้กับคำสอนของพระศาสดาที่ให้เหล่าภิกษุออกรับบิณฑบาตเพียง ให้พอแค่ดำรงชีวิตไปวันต่อวันทรงไม่อนุญาตให้เก็บสะสมไว้ได้แม้การครองผ้าก็มีได้เพียงแค่3 ผืนเท่านั้น ส่วนพระองค์ทรงแสดงการเสียสละด้วยพระองค์จากการเปลี่ยนสถานะจากเจ้าชายผู้อยู่สุขสบายไปสู่การออกผนวชไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากใดๆให้แก่ทุกคนได้สำนึกได้ประโยชน์เพื่อการหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยการระลึกถึงคำสอนนี้ ทำให้อาจารย์ดำเนินการบางอย่างกล่าวคืออาจารย์ได้เขียนจดหมายถึงสัจจาว่า โดยให้ไปแจ้งกับพี่ชายคนโตเพื่อที่เขาจะได้แจ้งกับทางสภาว่าอาจารย์ ได้ตัดสินใจไปพบกับเสนาบดีผู้นั้นเพียงลำพังแล้ว ตกดึกอาจารย์ก็แอบลอบออกไปนอกเมือง โดยไม่ได้พกอาวุธใดๆไปด้วยเลยเพียงคนเดียวพอมาถึงก็แจ้งกับทหารรัฐที่เป็นฝ่ายล้อมเมืองที่กำลังเฝ้ายามอยู่ว่าอาจารย์คือคนที่หัวหน้าของพวกเขาต้องการพบตัวจากนั้นก็มีคนกลุ่มใหญ่เดินมาหาโดยมีหัวหน้าคือเสนาบดีผู้นั้นจากนั้นเขาก็ได้สั่งให้จับอาจารย์มัดไว้กับเสาไว้ก่อน หลังจากนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็ไปชุมนุมกันว่าจะทำอย่างไรต่อไปดีเพราะไม่คิดว่าอาจารย์จะเป็นฝ่ายยอมออกมาบอแต่ผู้เดียว ในแบบนี้จากนั้นสักพักพวกเขาก็กลับมาและหัวหน้า ก็ตั้งใจจะเอาแส้เคี่ยนอาจารย์เสียให้หายแค้นแต่กลุ่มคนที่ร่วมทำการนี้บอกไม่เห็นด้วยเพราะเขาก็รู้ดีว่าอาจารย์ไม่เคยให้ร้ายพวกเขาทั้งยังขอพระราชทานอภัยโทษ ให้ด้วยในระหว่างนั้นอาจารย์ จึงใช้วิชาบังคับจิตเปล่งออกมาว่าให้ทุกคนหยุดนิ่งเสียจากนั้นจึงสั่งให้ทหารคนหนึ่งปล่อยอาจารย์จากการมัดไว้กับเสา จากนั้นก็เปลี่ยนให้มัดเสนาบดีผู้เป็นหัวหน้าไว้แทน แล้วให้รองหัวหน้าไปสั่งให้ทหารในใต้สังกัดเอาอาวุธทั้งหมด มาวางสุมไว้บริเวณนี้จากนั้น ให้ไปรวมตัวอยู่ที่เดียวกันด้านหนึ่งของนอกเมืองจากนั้นให้รองหัวหน้าทุกคนกลับมา ยังที่แห่งนี้ทุกคนดำเนินการอย่างว่าง่ายคล้ายคนครึ่งหลับครึ่งตื่นจากนั้นจึงสั่งให้พวกเขาไปบอกกล่าวกับเหล่าทหารไปว่าโทษแห่งการกระทำในครั้งนี้ถึงขั้นประหารชีวิตแต่ไม่ต้องกังวลไปเพราะถือเป็นการทำตามคำสั่งโดยรู้เท่าไม่ถึงการและอาจารย์จะเป็นผู้ไปกล่าวขอพระราชทานอภัยโทษ ให้เองจนถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาสายมากแล้วประตูเมืองก็ยังปิดอยู่โดยยอที่ไม่ได้รู้ว่าไม่มีทหารมาปิดล้อมแล้ว โดยสภากำลังประชุมหารือกันถึงแผนการเข้าต่อสู้ว่าจะวางแผนการรบอย่างไร ให้เกิดการสูญเสียให้น้อยที่สุดก็เพราะต่างก็เป็นชาวเมืองเดียวกัน ในระหว่างการประชุมที่เคร่งเครียดอยู่นั้นเองก็ได้มีทหารคนหนึ่งเข้ามาขัดจังหวะแล้ว แจ้งว่าทหารที่ล้อมเมืองอยู่นั้น ได้ไปรวมกลุ่มกันอยู่ที่ด้านหนึ่งนอกเมือง โดยได้ปลดอาวุธหมดแล้วสมาชิกทุกคนในสภาก็แสดงความยินดีแต่ยังไม่เข้าใจในเหตุการณ์ในตอนนี้จึงมอบหมายให้กองทหารทั้งหมดออกไปจับกลุ่มผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดกลับเข้ามาในเมืองกว่าที่ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ต้องการก็เป็นเวลาบ่ายแล้ว อาจารย์ได้แอบยืนดูเหตุการณ์นี้ตั้งแต่ช่วงสายจนถึงตอนบ่าย จึงกลับเข้าเมืองมา โดยไม่ได้รอชี้แจงในการกระทำนี้กับใครเพื่อรีบกลับไปที่ปราสาท เพื่อคลายความกังวลของคนในครอบครัวโดยสัจจานั้น หลังจากได้ไปแจ้งกับพี่ชายคนโตแล้ว ก็ขอไปเข้าร่วมอยู่ในกองทหารที่จะออกไปสู้รบด้วยไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่สามารถเข้าจับบุคคลที่ก่อปัญหานอกเมืองได้โดยง่ายไม่มีการต่อสู้อย่างที่ได้วางแผนการไว้เลยกอลุ่มที่เป็นระดับรองหัวหน้าก็ยืนนิ่งรอการควบคุมตัวอยู่แล้วส่วนตัวหัวหน้าก็ถูกจับมัดอยู่ที่เสาภายหลังสภาก็รู้ว่าเรื่องนี้อาจารย์ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแน่เพราะจากอากรที่ยืนนิ่งกันไม่ตอบโต้ของคนกลุ่มนั้นสภาจึงให้อาจารย์เข้าไปชี้แจงว่าเมื่อคืนนั้นเกิดอะไร กันแน่หลังจากที่อาจารย์ได้เล่าเรื่องทั้งหมดออกไปทางสภาก็ชมเชย ในการจัดการกับคนกลุ่มนี้ได้ โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแต่ก็ตำหนิอาจารย์ที่ว่าเป็นต้นเหตุเรื่องร้ายในครั้งนี้เพราะเป็นคนร้องขอการพระราชทานอภัยโทษ ให้กับกลุ่มผู้ก่อการในครั้งนี้ไว้ในคราวก่อนแต่ไม่ว่าจะถูกตำหนิเช่นไรอาจารย์ก็ยังคงขอพระราชทานอภัยโทษ ให้กับผู้ก่อการทุกคนแต่สภาได้ตัดสินใจลงมติให้ประหารชีวิต ในระดับหัวหน้าและรองหัวหน้าทั้งหมดส่วนทหารระดับล่างนั้นได้รับการอภัยโทษโดยให้เหตุผลว่าในครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดในการกระทำต่อคนคนเดียว แต่เป็นการกระทำต่อคนทั้งเมืองนอกจากนี้อาจารย์ยังถูกตำหนิซ้ำอีกว่าเป็นต้นเหตุให้การปกครองไม่เป็นไปตามกฎเกณฑ์และตามระเบียบ โดยเอาแต่เน้นการให้อภัยไม่รู้จบจากเรื่องนี้จะเป็นตัวอย่างของการอิจฉาริษยาไม่เคยทำให้ใครเจริญขึ้นมีแต่จะแย่ลง